ทีนี้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็วิธีการถ่ายทำเนี่ยอย่างทางนู้นเนี่ยเขามีชมรมหนังสั้นแต่ของเราเนี่ยเราตั้งชมรมของเราขึ้นมาเองทำกันเองนะคะเรามีวิธีการศึกษายังไงคะ
โดยการว่าพวกเราเนี่ยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าได้รู้ว่าจะให้แข่งไปกับต่างประเทศด้วยพวกตาลก็เลยหาอะไรที่เป็นสากล
ค่ะ
อย่างดูใน YouTube อะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีหนังสั้นที่ดีๆเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ซึ่งพวกตาลก็ไปถูกใจ stop motion เขาก็ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย เพราะพวกตาลก็ยังตัดต่อกันไม่เก่งด้วยละค่ะ
ก็นี่คือวิธีการที่ใช้จุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง
อ่
ค่ะ
นะคะแล้วในส่วนของบิ๊กล่ะคะ
า <laughs> ครับ
ครั้งนี้นี่คือเป็นประธานชมรมหนังสั้นแล้วนะคิดว่าหนังสั้นเนี่ยมีประโยชน์อะไรสำหรับนักเรียนมัธยมอย่างเราบ้าง
คืออย่างก่อนอื่นนะฮะคือ ในส่วนของนักเรียนมัธยมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเราอาจจะเห็นหนังสั้นของมหาลัยหรือว่าของที่เป็นผู้กำกับดังๆมาทำแล้วเนี่ยแต่ว่าของเราเนี่ยมัธยมมันยังไม่ได้ไปเรียนด้านหนังจริงๆนะฮะยังไม่ได้เข้านิเทศไม่ได้เข้าอะไร
ค่ะ อือฮะ
ทีนี้เนี่ยเราก็มีอิสระในการนำเสนอ
กลายเป็นข้อดีไป
ก็คือว่า ใช่ครับเพราะว่าเราอยากจะนำเสนออะไรเราก็นำเสนอได้ครับ
ไม่กลัวผิดเนาะ
ใช่ไม่มีผิดไม่มีกรอบอะครับคือพอเราเข้ามหาลัยเนี่ยเขาอาจจะระบุกรอบว่าการถ่ายภาพยนตร์ที่ถูกต้องมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าพอเราอยู่มัธยมเนี่ยเราอยากจะสื่อสารมันยังไงก็ได้ในแนวของเราแล้วก็คือเราอยากจะให้คนดูรู้สึกว่าคนดูได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะตาลคะแล้วสำหรับเราล่ะคะเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำหนังสั้นครั้งนี้บ้าง
ได้ความสามัคคีค่ะ ความแปลกใหม่แล้วก็ พวกตาลก็ต้องศึกษาพวกวิดีโอเพิ่มเติมเหมือนกันในการที่ว่าจะรวบรวมมันเป็นวิดีโอหนังสั้นนะคะ
ค่ะ
ได้ความรู้ใหม่เยอะแยะเลยค่ะ
ครั้งนี้นี่คือแค่3 นาทีแต่ก็ฝึกเรากันเยอะมากเลย
ใช้เวลาถ่ายกัน2 อาทิตย์ <laughs> กับ3 นาทีเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าผลงานก็น่าภูมิใจนะคะ
ค่ะทุกคนพอใจมากค่ะ
บิ๊กล่ะคะได้ประโยชน์อะไรคะ
เช่นกันครับ ก็จากการทำหนังสั้นเรื่องนี้ครับก็ทำให้ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้รู้ว่าการทำงานกับเด็กเนี่ยทีแรกเราคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายเหมือนกับเราทำงานหนังสั้นเรื่องอื่นทั่วไป
ค่ะเหมือนทำงานกับเพื่อนๆใช่ไหมตอนแรกเราคิดอย่างนั้น
แต่ว่ามันยากกว่าที่คิดมาก ครับผมใช่ แต่ว่าเด็กก็คือเด็กอะครับคือเวลาเราทำหนังเนี่ยเขาก็จะมีสมาธิในระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอเราถึงพักหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรมาล่อใจเขานะว่าบอกเขายังไงเราต้องก็คือเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะควบคุมเด็กในการถ่ายหนังเนี่ยฮะ
แหมพูดเหมือนเราเป็นผู้กำกับใหญ่นะเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่นะเราต้องควบคุมเด็กนะคะ
เออครับ
ค่ะแล้วสำหรับตาล่ะคะครั้งนี้ค่ะหลังจากที่เรากลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนะเราคิดว่าเราจะนำความรู้จากญี่ปุ่นมาแบ่งปันกับเพื่อนยังไงบ้าง
ค่ะ ตั้งใจว่าจะไปเก็บความรู้เกี่ยวกับการทำหนังหรือที่เขาสอนให้เต็มที่ค่ะ เพื่อเอามาสอนเพื่อน แล้วก็ถ้าโชคดีอาจจะตั้งชมรมแบบพี่เขาบ้างก็ได้นะคะ อะไรเงี้ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จริงโรงเรียนตาลก็มีคนเคยส่งแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ชนะเหมือนกันค่ะ แต่ประมาณว่าชนะรอบ50 คนไม่เคยถึงขั้นชนะเลิศเนี่ยค่ะ
ค่ะอยากให้ตาลพูดกับเพื่อนๆทางบ้านนะคะที่อาจจะไม่มีความรู้เรื่องหนังสั้นเลยแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนเราจะเริ่มต้นยังไงดีคะตาล
ค่ะถ้าขอให้พวกเราแค่ตั้งใจไว้ก็พอค่ะ เพราะว่าความตั้งใจเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันในการความคิดสร้างสรรค์ ดูงานคนอื่นเยอะๆ แล้วเราก็จะได้ไอเดียดีๆ กลับมาเยอะๆเหมือนกันค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะของเด็กนักเรียนมัธยมค่ะฝีมือไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะคะเขาเริ่มต้นทำหนังสั้นนะคะจากการลงมือทำจริงค่ะโดยไม่กลัวว่าจะผิดหรือจะถูกนะคะและนี่ก็คือผลงานที่ภาคภูมิใจของน้องๆค่ะขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือทั้งหมดของวัฒนธรรมบันเทิงเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ